กับดักหัวใจองค์ชายหน้าหวาน ตอนที่สาม ท่านปักโซแจและท่านมยองมุนฟื้นหรือยัง องค์รัชทายาทถามชงอี เพราะเป็นห่วงว่าสองคนนั้นอาจจะเจ็บป่วยในช่วงที่กำลังจะทำศึกกับต้าชิงและญี่ปุ่น ฟื้นแล้วขอรับ องค์รัชทายาทเปลี่ยนชุดจากสตรีเป็นบุรุษแล้ว เจ้าสองคนเป็นอย่างไรบ้าง กระหม่อมหายเป็นปกติแล้วพะยะค่ะองค์รัชทายาท อยู่ที่นี่ข้าคือนายน้อยซองโม เออ ขอรับนายน้อยซองโม วันนี้ข้าจะมาวางแผนกับพวกเจ้า ทุกคนจงฟังข้าให้ดี พวกเราจะลอบเข้าไปในค่ายของญี่ปุ่น และเผาทำลายเสบียงทั้งหมด ส่วนทหารคนใดขัดขวาง ห้ามสังหาร แค่ทำให้หมดสติก็พอ แต่ถ้าคนใดยอมแพ้ให้จับมัดมือมัดเท้า พวกเราจะโจมตีในตอนกลางคืน ส่วนแม่ทัพใหญ่และเหล่าขุนนาง จะแจ้งไปทางญี่ปุ่นว่าขอเจรจาทางการทูต เพื่อเป็นการประวิงเวลา แผนนี้พวกขุนนางไม่มีผู้ใดทราบเลย เราจะก่อการเองโดยที่จะไม่ให้มีการนองเลือดอย่างเป็นทางการเกิดขึ้น และเมื่อพวกเราก่อการสำเร็จ เราค่อยให้ขุนนางส่งสารไปที่ญี่ปุ่นว่า ทางเราจะไม่ทำศึกสงครามในช่วงที่มีโจรชั่วดักปล้นเสบียงของพวกเรา ญี่ปุ่นต้องตอบกลับมา เช่นเดียวกันแน่นอน เพราะเสบียงพวกเขาถูกเผาทำลายเช่นกัน โดยเราจะทิ้งหลักฐานว่าเป็นต้าชิงลักลอบเข้าไปเผาเสบียงของญี่ปุ่น และเช่นเดียวกัน แผนการนี้เราก็จะทำกับต้าชิงเช่นกัน เชซังกุง แจกมีดพกขนาดความยาว เก้า เซนติเมตรให้ทุกคน มีดพกนี้ทำจากเนื้อเงินแท้ๆ ข้าสั่งทำเป็นพิเศษ และสลักอักษรคำว่าชิง อยู่ที่มีดด้วย หากผู้ใดทำงานพลาดต้องปลิดชีพตัวเองซะ ห้ามมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นเชลยเด็ดขาด หมายรวมถึงตัวข้าด้วย องค์รัชทายาท ทุกคนซาบซึ้งและเป็นห่วงองค์รัชทายาท อย่าห่วงไปเลย พวกเราทุกคน หน่วยองครักษ์ของข้า และสหายทั้งสิบของข้า เราทุกคนต้องรอด และได้ชัยชนะในครั้งนี้ วันนี้ประชุมลับเสร็จแล้ว และจะไม่มีความผิดพลาดและการสูญเสียใดๆทั้งสิ้น รัชทายาทประกาศเสียงดังกึกก้อง เป็นการกระตุ้นผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ณ ที่ตำหนักใหญ่ ฝ่าบาท โปรดประทานอนุญาตให้กระหม่อมได้เป็นผู้นำศึกในครั้งนี้ด้วยเถิด รัชทายาท ถ้าเจ้าเป็นอะไรไป เสด็จแม่ของเจ้าต้องหัวใจสลายแน่ๆ ทหารระดับนายพลมีเยอะแยะ ทำไมเจ้าต้องเป็นคนนำทัพออกศึกเองด้วย ก็เพราะกระหม่อมคือองค์รัชทายาทแห่งโชซอน และกระหม่อมก็มีองค์ชายยองซองเป็นรัชทายาทจึงไม่มีอะไรต้องห่วง กระหม่อมจะไม่ยอมให้บ้านเมืองตกเป็นเมืองขึ้นของใคร กระหม่อมจะกำจัดขุนนางชั่วที่คิดคบกับต้าชิงและญี่ปุ่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัว เพื่อในรัชสมัยของเสด็จพ่อ จะเป็นสมัยที่ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ถูกผู้ใดรุกรานอีกต่อไป ถ้าการที่กระหม่อมเสียสละและได้ผลลัพธ์ตามที่คิดการเอาไว้ กระหม่อมถือว่ากระหม่อมได้ทำหน้าที่รัชทายาทแห่งโชซอนได้เสร็จสมบูรณ์ แม้ว่ากระหม่อมจะไม่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาก็ตาม รัชทายาทกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ท่าทีแข็งแกร่งและน้ำเสียงเยือกเย็น เหล่าขุนนางบุ๋นต่างพากันรวบรวมเหล่าบัณฑิตมานั่งประท้วงที่หน้าวังหลวงขอให้พระราชายกเลิกแนวความคิดขององค์รัชทายาท เพราะห่วงชีวิตตัวเอง บ้านเมืองจะเข้าสู่หายนะ เพราะน้ำมือขององค์รัชทายาทยองโซ ฝ่าบาทโปรดพิจารณาใหม่ด้วยเถิดพะยะค่ะ ประตูวังถูกเปิดออก และบุคคลที่อยู่เบื้องหน้าเหล่าขุนนางและบัณฑิตคือองค์รัชทายาทยองโซ พวกเจ้ามาทำอะไรกันที่นี่ ทำไมเวลานี้พวกเจ้าถึงไม่ไปเตรียมตัวที่จะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น ข้าเป็นถึงองค์รัชทายาทยังไม่กลัวตายเลย พวกเจ้าถึงแม้จะเป็นขุนนางฝ่ายบุญ แต่ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าก็มีวิชาการต่อสู้มากพอตัว ข้าดูจากที่พวกเจ้าคิดก่อการกบฏ มีกำลังทหาร พร้อมกำลังใจเปี่ยมล้น แต่มาวันนี้พอจะต้องให้ออกไปปกป้องบ้านเมือง พวกเจ้ากลับกลัวตาย ช่วงนี้องค์รัชทายาทเน้นเรื่องก่อกบฏบ่อยครั้งเพื่อให้ขุนนางรู้ตัว องค์รัชทายาทอย่าเข้าพระทัยพวกกระหม่อมผิดไป พวกกระหม่อมหาได้กลัวตายไม่ แต่พวกกระหม่อมเป็นขุนนางฝ่ายบุญที่คอยเป็นที่ปรึกษาของพระราชา และที่ชายแดนก็มีทั้งขุนนางฝ่ายบู๊ ซึ่งเป็นถึงแม่ทัพที่มีวิชาการรบเก่งกาจ มีความสามารถกว่าพวกกระหม่อมเสียด้วยซ้ำไป องค์รัชทายาทยังจะมาลากพวกกระหม่อมไปตาย นี่คือการกำจัดขุนนางที่ไม่ได้หนุนพระมเหสีชอฮวา พระมารดาของพระองค์ และองค์รัชทายาทใช่หรือไม่พะยะค่ะ เข้าใจผิดแล้วท่านเสนาซ้าย ตอนนี้ขุนนางในวังต้องออกไปรบพร้อมกับข้า ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตะวันตกหรือฝ่ายตะวันออกจะโซลนหรือโนรน ก็ต้องไป แต่ที่นั่งประท้วงกันอยู่นี่ ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายตะวันตกที่สนับสนุนพระสนมคังซอพินและองค์ชายซุนโซมากกว่านะ ทุกคนต่างนิ่งเงียบไม่มีใครกล้ารบเร้า ณ ตำหนักพระสนมคังซอพิน องค์ชายยองโซ เด็กสารเลว ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม สนมซอโกรธแค้นที่องค์รัชทายาทมาเกณฑ์เอาขุนนางฝ่ายตะวันตกไปออกรบ นี่เท่ากับตัดแขนตัดขาของพระนางไปโดยปริยาย เดี๋ยวถึงทีข้าบ้าง องค์รัชทายาท ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้เจ็บปวดโดยการสับเจ้าเป็นชิ้นๆ เรียกขุนนางฝ่ายตะวันตกมาพบข้าเดี๋ยวนี้ พวกท่านจงไปออกรบกับองค์รัชทายาท และเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้ เมื่อเสร็จศึก จงทำให้องค์รัชทายาทหายไปจากโลกนี้ซะ จะกระทำการเช่นนั้นไปเพื่อการใดเล่าพะยะค่ะพระสนม ก็ข้าต้องการให้ลูกข้าเป็นองค์รัชทายาทน่ะสิ องค์ชายยองซองยังเป็นเพียงเด็กน้อยไร้เดียงสา แต่ปัญหาของเราคือองค์รัชทายาทหัวดื้อองค์นี้ต่างหาก หน้าหวานขนาดนั้นริจะนำทัพออกศึกสู้รบกับต้าชิงและญี่ปุ่น ไม่ได้ตายดีหรอกนะ สนมคังซอพินกล่าวสาปแช่ง จริงจังด้วยความเครียดแค้นและเกลียดชัง เป็นเรื่องจริงหรือนันโช รัชทายาทสะใจที่ทำให้พระสนมคังซอพินโกรธและแค้นพระองค์ เชซังกุงไปเยี่ยมพระสนมคังซอพินกันเถอะ องค์รัชทายาทเสด็จ องค์รัชทายาท เหล่าขุนนางตกใจ องค์รัชทายาทมีเรื่องอันใดกับหม่อมฉันหรือเพคะถึงได้เสด็จมาถึงตำหนักโดยไม่บอกกล่าว ข้าไม่ได้มีอะไรกับพระสนมหรอก แต่ข้าแค่อยากมาถามว่าเหล่าขุนนางตะวันตก มาร่ำลาพระสนมเพราะเกรงว่าอาจจะตายในสนามรบสินะ ทุกคนนิ่งอึ้งและพูดไม่ออกตามเคย เอ ถ้าจะมีก็คือ ข้าว่าจะชวนองค์ชายซุนโซไปออกศึกด้วยกัน พระสนมเห็นด้วยหรือไม่ ไม่ได้เด็ดขาด พระสนมลืมพระองค์ ตะคอกเสียงใส่พระพักตร์องค์รัชทายาท เออ คือ หม่อมฉันหมายถึงองค์ชายซุนโซตอนนี้ป่วยอยู่เพคะองค์รัชทายาท งั้นข้าก็ขออวยพรให้หายป่วยเร็วๆนะ องค์ชายซุนโซ พูดจบรัชทายาทก็เสด็จกลับโดยทิ้งท้ายบอกพวกขุนนางฝ่ายตะวันตกว่า พวกเจ้าก็ควรกลับไปนอนให้เต็มอิ่มได้แล้ว เพราะพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางกันแต่เช้า ณ ลานหน้าท้องพระโรง ไปดีมาดีนะลูกแม่ พะยะค่ะเสด็จแม่ พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงลูกก็ต้องกลับมา เชซังกุงข้าฝากรัชทายาทด้วย เพคะพระมเหสี ขอให้เจ้าโชคดีนะรัชทายาท พะยะค่ะเสด็จพ่อ กระหม่อมเป็นลูกของเสด็จพ่อ ยังไงกระหม่อมก็ต้องกลับมาพร้อมชัยชนะ รัชทายาทที่อยู่ในชุดนักรบ ดูเข้มแข็งและหล่อเหลา จนนางในต้องเหลียวหลัง แม้จะหน้าหวานไปหน่อย แต่พอแต่งชุดนักรบนั้นก็หล่อไม่ใช่เล่น แต่พักโซแจและมยองมุนยิ่งได้สบพระเนตรและเห็นรอยยิ้มนั้น ยิ่งวิงเวียนหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม เพราะว่ารอยยิ้มนั้นมันตราตรึงจิตใจยิ่งนัก อูยอนนางในตำหนักใหญ่ ก็มีเพียงองค์รัชทายาทในหัวใจ พระองค์ช่างสง่างามยิ่งนัก สามเดือนผ่านไป การทำศึกจบสิ้นลงด้วยการเจรจาทางการทูต เพราะในช่วงระหว่างตั้งค่ายทหารประชันหน้ากันในเขตชายแดนนั้น คนขององค์รัชทายาทก็ออกปฏิบัติการลับในเวลากลางคืน ทำแบบนี้เพื่อลดการสูญเสีย กลางวันก็ตรึงกำลัง กลางคืนก็ปล้นเสบียง และทำให้เข้าใจผิดว่า ต้าชิงปล้นญี่ปุ่น และญี่ปุ่นปล้นต้าชิง จนในที่สุดแม้ต้าชิงจะมีกองทัพนับแสนคน แต่ไม่มีเสบียง กองทัพนับแสนก็กลายเป็นศูนย์เปล่า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ทางฝั่งด้านญี่ปุ่นก็เช่นกัน แม้จะเป็นกองทัพที่มีฝีมือเก่งกาจสักปานใด แต่ถ้าไม่ได้มีเสบียง ก็ไม่มีแรงที่จะสู้กับกองกำลังของโชซอนได้อยู่ดี และหนำซ้ำองค์รัชทายาทก็ออกหน้าขอเป็นทูตเพื่อเจรจาอย่างสันติ ขออย่าได้มีการสู้รบกัน โดยมอบเสบียงให้เป็นการช่วยเหลือต้าชิง ทางต้าชิงรู้สึกเห็นถึงความจริงใจขององค์รัชทายาท จึงยอมสงบศึก เปลี่ยนเป็นผูกมิตรไมตรีกับโชซอนแทน รัชทายาทเสด็จด้วยองค์เองแบบนี้ นับว่าไม่ถือพระองค์โดยการที่มาเจรจากับแม่ทัพฝ่ายต้าชิง ข้าไม่ต้องการให้มีการนองเลือดกันอีกต่อไป ชีวิตทหารทุกคนก็สำคัญ และการเข่นฆ่ากันมันทำให้บ้านเมืองสงบสุขจริงหรือไม่ ท่านแม่ทัพก็ลองคิดดู ทางด้านแม่ทัพต้าชิงก็เข้าพระทัยในพระประสงค์และเห็นด้วยกับองค์รัชทายาทว่า สันติวิธีง่ายที่สุด อยู่อย่างสงบเป็นมิตรประเทศได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แม่ทัพต้าชิงใช้ม้าเร็วรีบส่งข่าวให้ฮ่องเต้ต้าชิงรับทราบตามพระประสงค์ขององค์รัชทายาทแห่งโชซอน และม้าเร็วก็ได้ตอบกลับมาโดยมีราชสารจากฮ่องเต้ต้าชิงว่า ต้าชิงและโชซอนจะเป็นมิตรสหายกันไปเป็นหมื่นหมื่นปี ขอบใจท่านมากนะท่านแม่ทัพที่ยอมฟังความเจรจาจากข้า กระหม่อมต้องขอบพระทัยองค์รัชทายาทมากกว่าพะยะค่ะ ที่ทรงไม่ถือพระองค์ ปฏิบัติกับกระหม่อมดังเป็นชนชั้นสูงขนาดนี้ เฮ้ยท่านแม่ทัพ เราเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันแล้วนะ อย่าได้เกรงใจเลย จะชนชั้นไหนก็คนเหมือนกัน คนทุกชนชั้นมีความรู้สึกทั้งนั้น แต่สิ่งที่ข้าทำ ข้าต้องการให้ราษฎรของพวกเรา ไม่ว่าจะโชซอนหรือต้าชิง ราษฎรต้องมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การก่อสงครามไม่ใช่แค่การสูญเสียทหาร แต่ยังสูญเสียพ่อที่ต้องดูแลลูก สามีที่ต้องดูแลภรรยา และทั้งหมดก็คือราษฎรนะท่านแม่ทัพ ขอพระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ แม่ทัพต้าชิง เลื่อมใสในน้ำพระทัยขององค์รัชทายาทแห่งโชซอน การเสด็จเป็นทูตในครั้งนี้ รัชทายาทมาพร้อมกับขุนนางฝ่ายตะวันตกเท่านั้น เพื่อทำให้เห็นว่าบ้านเมืองจะเป็นสุข ไม่จำเป็นต้องจับดาบเข้าห้ำหั่นกันเสมอไป และการเจรจาหย่าศึก ก็เป็นการไม่สูญเสียกำลังทหารอีกด้วย ตกดึก หน่วย สามสิบ องครักษ์และสหายทั้งสิบขององค์รัชทายาทก็เริ่มปฏิบัติการ เสบียงที่ให้ต้าชิงเมื่อตอนเจรจานั้นเป็นของโชซอน แต่ตอนนี้ปฏิบัติการลับก็แค่เพิ่มเป็นเสบียงที่มีตราประทับของญี่ปุ่น ภารกิจก็เสร็จสิ้น ให้คนส่งข่าวไปทางญี่ปุ่นว่าเสบียงที่ถูกปล้นไปนั้นเป็นฝีมือของต้าชิง แน่นอน ฝ่ายเคลื่อนที่เร็วของญี่ปุ่นก็ยังช้ากว่าคนขององค์รัชทายาทอยู่ดี ญี่ปุ่นติดกับ เมื่อสำรวจแล้วว่าเสบียงที่ถูกปล้นไปทั้งหมดมาอยู่ที่ค่ายของต้าชิง และยังมีเสบียงของโชซอนรวมอยู่ด้วย ญี่ปุ่นไม่สนหน้าไหนทั้งนั้น ยกทัพบุกต้าชิงทันที จนราบเป็นหน้ากอง สรุปต้องถอยทัพกันทั้งต้าชิงและญี่ปุ่น เมื่อสองประเทศเคลื่อนทัพกลับ โชซอนรอดศึกครั้งนี้ โดยไม่สูญเสียกำลังทหารและขุนนางฝ่ายตะวันตกเองก็รอดชีวิต และยังแอบชื่นชมองค์รัชทายาทอยู่ในใจ กึ่งจะยอมรับในพระปรีชาสามารถอันชาญฉลาดนั่นเอง แค่เจรจาก็สงบศึกได้ ช่างเป็นคนฉลาดและมีวาทศิลป์เป็นเลิศดีแท้ แต่หารู้ไม่ว่าอันที่จริงแล้ว หน่วยสามสิบองครักษ์และสหายทั้งสิบได้ย่องปฏิบัติการตอนกลางคืนโดยผู้นำคือองค์รัชทายาทเอง แผนการเหล่านี้ขุนนางทุกฝ่ายไม่มีผู้ใดร่วงรู้เลย เพราะอาจจะมีหนอนบ่อนไส้ก็เป็นได้ ทางที่ดีลงมือกันเองจะราบรื่นกว่า เสร็จศึกกลับมา ณ บ้านนายน้อยซองโม กลุ่มสามสิบองครักษ์และสหายทั้งสิบต่างก็ชื่นชมในพระปรีชาสามารถขององค์รัชทายาท และต่างก็อยากรู้ว่าจดหมายและเสบียงนั้นทำยังไงถึงทำให้ญี่ปุ่นบุกตีต้าชิงในทันที ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่เขียนว่าเสบียงของเราถูกขโมยไป และคิดสงสัยต้าชิง จึงอยากรู้ว่าเสบียงของญี่ปุ่นหายไปบ้างหรือเปล่า แล้วเราก็เอาเสบียงของญี่ปุ่นไปวางไว้ใกล้กับเสบียงที่เรามอบให้ต้าชิงตอนที่เจรจาทางการทูตสำเร็จ แต่ญี่ปุ่นเมื่อไปเห็นว่าเสบียงของโชซอนและของญี่ปุ่นไปอยู่ที่ค่ายทหารของต้าชิง เพียงเท่านั้นเป้าหมายจากที่เป็นโชซอนก็เปลี่ยนเป็นต้าชิงทันที ทั้งที่สถานการณ์ของญี่ปุ่นและต้าชิงก็ต่างอิดโรยหิวโหยด้วยกันทั้งคู่ ทุกอย่างก็มีเพียงเท่านี้ ญี่ปุ่นก็ไม่สงสัยเราและมองว่าการที่เราส่งข่าวก็เป็นเพราะเราเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู เพราะเราก็โดนต้าชิงปล้นเสบียงไปด้วยเช่นกัน องค์รัชทายาททรงพระปรีชาสามารถมากเพคะ อูยอนกล่าวแบบยิ้มหวานส่งสายตาหยาดเยิ้มให้รัชทายาท ทุกคนต่างสังสรรค์ฉลองกับชัยชนะที่ไม่ต้องเสียทหารแม้แต่คนเดียว และยังได้มิตรประเทศมาแทน แม้สงครามกับต้าชิงและญี่ปุ่นจบลงไปชั่วคราว แต่สงครามชิงอำนาจและตำแหน่งรัชทายาทก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น พระสนมคังซอพิน ควบคุมตัวพระราชาและพระมเหสีเป็นองค์ประกัน ให้องค์รัชทายาทยอมแพ้ และให้พระราชาสละราชบัลลังก์ ให้องค์ชายซุนโซขึ้นเป็นพระราชา และเนรเทศพระราชายองโม พระมเหสีชอฮวา พระอนุชารัชทายาทยองซอง โอรสและธิดาทุกๆพระองค์ รวมถึงเหล่าสนมของพระราชาไปที่เกาะเชจู พระสนมคังซอพินสั่งให้ทหารค้นหาตัวรัชทายาทยองโซ แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นรัชทายาทเลย ถ้าหากเราไม่ได้สังหารองค์รัชทายาท พวกเราจะเป็นฝ่ายที่ตายซะเอง พวกเจ้าจงไปค้นหารัชทายาท ยองโซ เดี๋ยวนี้ พระสนมคังซอพินเป็นหญิงที่เก่งด้านการรบพออยู่สมควร ฉะนั้น เรื่องตีรันฟันดาบพระนางไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ที่ผ่านมาพระนางเหมือนผู้หญิงที่น่าทนุถนอม อ่อนแอนประสาผู้หญิงทั่วไป แต่มาวันนี้ พระนางสลัดคราบหญิงผู้โอบอ้อมนั้นทิ้ง และลุกขึ้นมาจับดาบปฏิวัติรัฐประหารทวงบัลลังก์ให้องค์ชายซุนโซโอรสของพระนางเอง โดยที่พระนางก็มิได้สนใจพระสวามีเลยแม้แต่นิด พระนางจ้องพระพักตร์พระสวามี ฝ่าบาท อย่าได้ทรงกลิ้วหม่อมฉันเลยเพคะ ฝ่าบาทเองที่ทอดทิ้งหม่อมฉันกับลูก หม่อมฉันไม่มีทางเลือก จึงขอให้พระองค์ทรงสละราชสมบัติให้องค์ชายซุนโซเถิดเพคะ พระสนมคังซอพิน วางดาบของท่านลงก่อน ข้าอยู่นี่ รัชทายาทปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน จริงๆแล้ว คนที่ท่านต้องการสังหารน่าจะเป็นข้าคนเดียวเสียกระมัง เอาอย่างนี้ไหม ข้าขอยื่นข้อเสนอ ข้าต้องการประลองกับท่านตัวต่อตัว โดยถ้าข้าแพ้ ข้าจะยอมให้ท่านตัดหัวข้าไปทันที แต่หากว่าข้าชนะ ข้าจะไว้ชีวิตท่าน แต่ต้องเนรเทศท่านไปเกาะเชจูแทน ตกลงท่านจะรับข้อเสนอนี้ดีหรือไม่ เด็กเมื่อวานซืนอย่างเจ้านะหรือร่ำเรียนวิชาอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง เก่งแต่หนีเที่ยวนอกวัง ยังคิดจะมาประลองดาบกับข้า ได้ วันนี้ข้าจะตัดหัวเจ้าเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมของเจ้าให้หยุดพยองตลอดกาล พระสนมคังซอพิน เป็นลูกแม่ทัพใหญ่ที่ต้องสูญเสียบิดาในสนามรบ ความแค้นที่สั่งสมและวิชาการต่อสู้ จึงแข็งแกร่งไม่แพ้ชายใด พระนางหวนคิดถึงภาพในอดีตช่วงสงครามที่พระนางต้องสูญเสียบิดาอันเป็นที่รัก ทั้งที่พระนางก็ร่วมออกรบด้วย แต่ด้วยศึกครั้งนั้นมีไส้ศึก จึงทำให้พระนางต้องถอยทัพโดยที่ต้องทิ้งร่างไร้วิญญาณของบิดาไว้กลางสนามรบ ส่วนรัชทายาทก็ไม่ใช่คนเหลวไหลอย่างที่ใครๆเข้าใจ ทุกอย่างที่ได้ร่ำเรียนฝึกฝนในทุกหน่วย พระองค์ทำเหมือนไม่เอาฐานแต่ที่จริงแล้ว ทุกครั้งที่แอบเสด็จหนีออกไปเล่นนอกวังนั้น รัชทายาทฝึกทุกอย่างจนชำนาญ แต่ไม่มีใครรู้ ทุกครั้งบอกว่าง่วงนอนหิวข้าวอยากเสวยขนม กลับตำหนักเถอะเชซังกุง ข้าเหนื่อยแล้ว นั่นคือกลับไปอ่านตำราและคัดลอกอักษร การออกไปนอกวัง พระองค์ก็สอนหนังสือให้สหายหญิงทั้งห้าคนของพระองค์ อูยอน นันโช ดาจอง มันวอน และมุนอา เพราะผู้หญิงห้ามเรียนหนังสือ พระองค์ก็เป็นคนสอนเสียเอง ส่วนสหายทั้งห้าคน พระองค์ให้เรียนที่ซองยุนกวาน และก็สอบคัดเลือกเป็นขุนนางเข้ารับใช้พระราชานั่นเอง การปกครองของรัชทายาทคือการซื้อใจคนโดยการยื่นไมตรีก่อน และมอบสิ่งที่จำเป็นให้พวกเขา แล้วทุกคนที่องค์รัชทายาทได้มาอยู่ข้างพระองค์นั้น รวมถึงหน่วย สามสิบ องครักษ์ จึงได้มาด้วยหัวใจที่มีแต่ความจงรักภักดี ด้วยความเต็มใจที่อยากทดแทนพระคุณที่องค์รัชทายาทได้ช่วยเหลือ และมีพระเมตตาต่อพวกเขาก่อนนั่นเอง การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น รัชทายาทไม่ต้องการให้พระสนมซอบาดเจ็บ ถึงออมมือ แต่ด้วยศักดิ์ศรีพระสนมคังซอพินไม่ยอมยั้งมือ และความแค้นที่จะต้องกำจัดองค์รัชทายาทองค์นี้ให้ได้ เพราะพระรัชทายาทเป็นที่รักของราษฎร และยังมีความสามารถในด้านอื่นๆอีกมากมายที่ทุกคนได้ประจักษ์ด้วยตาของตัวเองในวันนี้ ด้วยทีท่าว่าพระสนมซอจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ องค์ชายซุนโซจึงจำใจต้องออกโรงมาป้องพระมารดาของตน กลายเป็นสองรุมหนึ่ง สถานการณ์ตอนนี้เหล่าองครักษ์ทนนิ่งเฉยไม่ได้ แต่หัวหน้าองครักษ์ปากโซแจสั่งห้ามเอาไว้ เพราะนั่นไม่ใช่พระประสงค์ขององค์รัชทายาท องค์รัชทายาทต้องการให้ผู้ที่อยู่ฝั่งพระสนมซอปรากฏตัว เพื่อที่จะได้จัดระเบียบใหม่ ใช่แล้วเป็นไปตามคาดหมาย ทหารส่วนพระองค์ของพระสนมซอพิน ก็ออกมาช่วยกันโจมตีรัชทายาทยองโซ ตอนนี้รัชทายาทตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ขุนนางฝ่ายตะวันตกก็ออกมาครบทุกคน แต่ไม่ได้ออกมาสู้ ออกมาเพื่อจะทัดทานพระสนมคังซอพิน หยุดก่อกบฏเสียเถิด องค์รัชทายาทเป็นคนดี พวกเราไม่สามารถทำร้ายพระองค์ได้ รัชทายาทส่งสัญญาณให้ทหารองครักษ์จับเป็นทุกคน อย่าให้มีการสูญเสียหรือนองเลือดในวังนี้ และแล้วพระสนมคังซอพินกับองค์ชายซุนโซก็ถูกจับเป็น และรอการตัดสินโทษจากพระราชาในวันรุ่งขึ้น พระราชาผิดหวังในตัวพระสนมคังซอพินมาก ทั้งที่เป็นสนมเอก ยังคิดละโมบโลภมากอยากให้ลูกชายขึ้นครองบัลลังก์ ทำไมเป็นหญิงที่ริษยาเยี่ยงนี้ เรื่องนี้ข้าขอมอบให้พระมเหสีซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของฝ่ายในจัดการก็แล้วกัน เพคะฝ่าบาท นำตัวทั้งสองไปกักบริเวณที่ตำหนักพระสนมคังซอพินก่อน รอการตัดสินโทษ เมื่อข้าเห็นสมควร ฝ่าบาทมองพระพักตร์พระมเหสีทำไมไม่ตัดสินโดยทันที แต่กักบริเวณไว้ก่อน ในระหว่างนี้ข้าขอให้พระสนมคิดทบทวนเรื่องราวที่ตัวเองก่อขึ้น ว่ามันเกิดประโยชน์อันใดบ้างต่อตัวพระสนมเอง รวมถึงตัวองค์ชายซุนโซด้วย องค์ชายรัชทายาทยกนิ้วให้พระมเหสีที่มีความคิดเห็นเช่นเดียวกัน ตำหนักพระสนมคังซอพิน พระนางยังคงไม่สำนึกผิด และไม่มีคำสารภาพใดๆทั้งนั้น พระนางยังติดใจว่าองค์รัชทายาทที่ไม่เอาไหนเลยสักอย่าง ทำไมเมื่อได้ประลองดาบกับรัชทายาทพระนางถึงเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ผ่านไปเจ็ดวันก็ยังไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากพระสนมเลย แต่ในเจ็ดวันนี้องค์รัชทายาทก็ยังรอคอยการสำนึกผิดของพระสนมคังซอพิน แต่ดูแล้วท่าทางจะยากแม้ว่าขุนนางฝ่ายตะวันตกมานั่งคุกเข่าอ้อนวอน ขอให้พระสนมสำนึกผิดแล้วโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา แต่พระนางก็ยังไม่ยอม องค์รัชทายาทเสด็จ องค์รัชทายาทอาจกำลังจะมาตัดสินโทษของพระองค์ก็เป็นได้ แต่ไม่ใช่เลย รัชทายาทกลับไม่ได้ทำเช่นนั้น เพียงแต่มาสนทนาเรื่องบางเรื่องกับพระสนมเท่านั้นเอง พระสนมคังซอพิน ท่านยังสบายดีอยู่หรือไม่ ข้าหมายถึงหัวใจและสมองของท่าน คิดอะไรออกหรือยังว่าจะเดินหมากกระดานนี้ต่อไปยังไงดี ท่านยังอยากให้องค์ชายซุนโซเป็นองค์รัชทายาทอยู่หรือไม่ ถ้าข้าบอกว่าใช่ล่ะ องค์รัชทายาทจะยกให้ไหมล่ะ ท่านเคยกล่าวหาข้าว่ายังไง จำได้หรือไม่ ตอนนี้ข้าก็อยากจะให้ท่าน บอกลูกชายของท่านแสดงให้ข้าเห็นถึงคุณสมบัติในการที่จะดำรงตำแหน่งองค์รัชทายาทแห่งโชซอน ได้หรือไม่ ก่อนอื่นก็คงเป็นเรื่องวิชาการปกครองประเทศปกครองคน การเจริญสัมพันธไมตรีต่อมิตรประเทศรวมถึงการพัฒนาในทุกๆด้านที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เงียบสนิท เพราะองค์ชายซุนโซไม่มีคุณสมบัติใดๆเลยนอกจากการใช้กำลัง หรือถ้าเรียกให้ไพเราะก็คือ วิชาการรบทางทหารแบบชายที่อยู่ใต้ชายกระโปรงพระมารดาเพียงเท่านั้น แต่อันที่จริงก็ยังไม่ถือว่าดีเด่นอะไรนัก เพียงแค่ปกป้องตัวเองได้ อีกอย่างวิชากระบี่กระบองขององค์ชายซุนโซก็ยังไม่สามารถเอาชนะข้าได้เลย ทั้งที่เราก็เกิดในปีเดียวกัน ใช่หรือไม่องค์ชายซุนโซ รัชทายาทมองหน้าองค์ชายซุนโซเหมือนรอคำตอบ เอาละเรื่องต่อจากนี้คงเป็นหน้าที่ของพระมเหสี ส่วนตัวข้าก็หวังเล็กๆว่า พระสนมจะกลับใจ เพราะเสด็จพ่อก็ยังรักท่านมากเช่นกัน องค์รัชทายาทรู้ได้เยี่ยงไรว่าพระราชายังรักข้าอยู่ นี่ท่านไม่รู้จริงๆ หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ ที่พระราชาไม่ตัดสินโทษเองเพราะพระองค์เจ็บปวด เพราะเรื่องกบฏไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายในที่จะต้องมาตัดสิน แต่พระราชาไม่อยากจะลงโทษท่าน ก็เลยโยนหน้าที่มาให้พระมเหสี ถ้าผู้นำก่อการกบฏในครั้งนี้ไม่ใช่พระสนมคังซอพินแล้วก็ ฝ่าบาทก็อาจจะส่งตัวให้กองปราบจัดการไปเลย รัชทายาทก็เดินออกมา แล้วถอนหายใจ และคิดในใจคนเดียวว่าขอให้พระสนมคังซอพินสำนึกผิดและคิดได้ทีเถิด พระองค์สงสาร พระราชา ที่จะต้องสูญเสียหญิงอันเป็นที่รักไป นอกจากพระมเหสีแล้ว คนที่พระราชารักมากก็คือ พระสนมคังซอพิน เพราะเคยออกรบครั้งเมื่อเป็นองค์ชายรัชทายาท ส่วนสนมคังซอพินก็หวังว่าจะได้เป็นพระชายารัชทายาท แต่เมื่อถึงเวลาคัดตัวพระชายา ซึ่งตอนนั้น สนมคังซอพินไม่ได้รับการคัดเลือก เนื่องด้วยบิดาของพระนางไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับพระมเหสีในขณะนั้น หรือก็คือเสด็จย่าขององค์รัชทายาทยองโซ บิดาของพระสนมคังซอพินจึงไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับราชวงศ์ แต่สนมคังซอพินไม่เชื่อฟังบิดา เพราะพระนางรักรัชทายาทยองโม หรือพระเจ้ายองโมในปัจจุบัน เมื่อไม่ได้ถูกคัดเลือกสองในสามจึงต้องเป็นได้เพียงพระสนมและขี่หลังเสือมันไม่มีทางลงที่สวยงาม นอกจากความตาย แต่แท้จริงแล้วพระมเหสีในสมัยนั้นต้องการให้หลานสาวของตนเองได้เป็นพระชายารัชทายาทนั่นก็คือพักชอฮวา หรือพระมเหสีชอฮวา สกุลพักนั่นเอง